ส่วนทางด้านของรองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะก็ได้ลงพื้นที่ด้วยเหมือนกันแล้วก็ประสานความช่วยเหลือเหตุโกดังดอกไม้เพลิงระเบิดที่ตลาดมูโนจังหวัดนราธิวาสค่ะ นายมงคลชัยสมอุดรรองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนายนพพรบุญแก้วผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีและก็นายสมภาสนินพันธ์ที่ปรึกษาสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้ลงพื้นที่ประสานความช่วยเหลือเหตุโกดังเก็บดอกไม้เพลิงตลาดระเบิดที่ตลาดมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสและวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะ
ด้านของรัฐบาลโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็ได้แสดงความเสียใจและก็ความห่วงใยมายังครอบครัวพี่น้องที่ประสบภัยพร้อมกับสั่งการให้หน่วยงานในพื้นที่เร่งให้ความช่วยเหลือดูแลอย่างเต็มกำลังความสามารถค่ะ สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะหน่วยงานรับผิดชอบกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยสำนักงานสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้มอบให้รองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะลงพื้นที่ให้การช่วยเหลือผู้ประสบเหตุกรณีเสียชีวิตก็จะได้รับค่าทำศพ ห้าหมื่น บาทและก็มีค่ายังชีพให้กับครอบครัวอีก สามหมื่น บาทส่วนครอบครัวที่มีเด็กเล็กอายุต่ำกว่ายี่สิบห้าปีที่ต้องดูแลก็ได้เพิ่มอีก ห้าหมื่น บาทรวมถึงค่าใช้จ่ายอื่นๆที่เกี่ยวข้องเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นค่ะ
รองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้บอกด้วยนะคะว่านายกรัฐมนตรีได้กำชับให้กับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงยุติธรรมพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ภาคเอกชนรวมถึงภาคประชาชนค่ะให้แรงระดมความร่วมมือเข้าให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างเต็มที่นอกจากนี้ค่ะทางคณะก็ได้ลงพื้นที่เยี่ยมศูนย์พักพิงชั่วคราวศูนย์กีฬาตำบลมูโนะเพื่อให้กำลังใจผู้ประสบภัยเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานและก็เครือข่ายจิตอาสาภาคประชาชนจากนั้นค่ะก็ได้เดินทางไปยังโรงพยาบาลสุไหงโกลกเพื่อเยี่ยมให้กำลังใจผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะคะนี่นะคะเป็นภาพบรรยากาศที่รองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีได้ลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบเหตุโกดังเก็บผุระเบิดเทมูโนะนะคะ